ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนในการสร้างจดหมายเวียนแบบที่2นะคะ ในการสร้างจดหมายเวียนแบบที่ 2 เราจะใช้ไฟล์เดิมนะคะ เราจะใช้ไฟล์เดิมคือไฟล์ Data และไฟล์ Main เป็นไฟล์จดหมายนะคะ เป็นไฟล์จดหมายและไฟล์ข้อมูลนะคะเราเปิดมาทั้ง 2 ไฟล์เลยนะคะ เปิดมาทั้ง 2 ไฟล์ เปิดมาทั้ง 2 ไฟล์แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะได้ไฟล์ Data นะคะ และได้ไฟล์ Main ให้เราไปที่ไฟล์ Main นะคะ ให้เราไปที่ไฟล์ Main ซึ่งเป็นไฟล์ตัวจดหมายนะคะ จากนั้นให้เราไปที่แท็บ Mailing นะคะ ไปที่แท็บ Mailing จากนั้นให้เราเลือก Start Mail Merge นะคะ เลือก Start Mail Merge คลิกมา 1 ครั้งนะคะ จากนั้นให้เราเลือกเป็น Letter นะคะ คลิก 1 ครั้ง เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้เราไปคลิกที่ Select Receipt นะคะ เลือก Select Receipt 1 ครั้ง จากนั้นให้เราเลือก Use Existing List นะคะ คือมีไฟล์ Data อยู่แล้วนะคะ มีไฟล์ Data อยู่แล้ว หรือว่าเราสามารถเลือกใช้ New List ก็ได้ เพื่อที่จะสร้างไฟล์ Data ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ หรือเลือก Select from Outlook เพื่อที่จะเลือกผู้รับที่มาจากอีเมลก็ได้นะคะ ในที่นี้เรามีไฟล์ Data อยู่แล้ว ฉะนั้นให้เราเลือกเป็น Use Existing List นะคะ คลิกไป 1 ครั้งนะคะ คลิกไป 1 ครั้ง จากนั้นเราไปหาไฟล์ Data หรือว่าไฟล์ข้อมูลที่จะนำมาใส่ใน field ต่างๆของจดหมายได้เลยนะคะ ในที่นี้จะอยู่ที่หน้าของ Desktop นะคะ ให้เราไปที่ Desktop จากนั้นเราไปเลือกไฟล์ Data นะคะ เลือกไฟล์ Data ได้ไฟล์ Data เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดปุ่ม Open 1 ครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อ จากนั้นให้เราเอาเคอร์เซอร์นะคะ ให้เราเอาเคอร์เซอร์ไป Standby ไว้หลัง field ที่เราอยากจะนำข้อมูลมาใส่นะคะ ในที่นี้จะเป็นส่วนของข้อมูลเรียนนะคะ ข้างหลังนี้จะเป็นข้อมูลของชื่อผู้ปกครองนะคะ จากนั้นทำยังไงนะคะ เอาเคอร์เซอร์ไป Standby หลัง field ที่เราอยากจะนำข้อมูลมาใส่นะคะ ในที่นี้จะไป Standby ไว้หลังข้อมูลเรียนนะคะ ซึ่งหลังเรียนนะคะ เราจะนำข้อมูลของรายชื่อผู้ปกครองนะคะ มาใส่หลังเรียน จากนั้นทำยังไง ให้เราไปที่แท็บ Mailing นะคะ ไปที่แท็บ Mailing 1 ครั้ง จากนั้นนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาหาปุ่ม Insert Merge Field นะคะ Insert Merge Field คลิกตรงสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ ตรงนี้ 1 ครั้งนะคะ คลิกเสร็จเรียบร้อยจะปรากฏ field นะคะ จะปรากฏ field หรือว่าคอลัมน์ตามไฟล์ Data เลยนะคะ มีลำดับที่ชื่อสกุลนักศึกษานะคะ สำนักวิชาสาขาวิชาชื่อผู้ปกครองนะคะ จะเป็นอันเดียวกับไฟล์ Data นะคะ จะเป็นอันเดียวกับไฟล์ Data นะคะ ทีนี้กลับไปยังไฟล์ main นะคะ ไฟล์จดหมาย ทีนี้ไปเหมือนเดิม คลิกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นจะปรากฏนะคะ จะปรากฏชื่อของหัวข้อคอลัมน์ต่างๆ ที่จะนำมาจากไฟล์ของ Data นะคะ จะเป็นอันเดียวกับไฟล์ Data เลยนะคะ หัวข้อคอลัมน์มาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราเลือกหัวข้อคอลัมน์ที่เราจะนำไปใส่ใน field ที่เรา Standby ไว้เมื่อกี้นะคะ ในที่นี้จะอยู่หลังเรียนนะคะ ซึ่งหลังเรียนจะเป็นข้อมูลของชื่อผู้ปกครอง ฉะนั้นเราต้องเลือกเป็น field ชื่อผู้ปกครองนะคะ คลิกหนึ่งครั้งที่ชื่อผู้ปกครองนะคะ จะได้ นะคะ จะได้แบบนี้มานะคะ เป็นหัวข้อของชื่อผู้ปกครองเสร็จเรียบร้อย ทำแบบนี้ไปทั้งเอกสารนะคะ จากนั้นไปที่เพื่อให้ผู้ปกครองของนะคะ ให้เราใส่ข้อมูลของรายชื่อนักศึกษานะคะ ส่วนนี้จะเป็นข้อมูลของรายชื่อนักศึกษา ทำเช่นเดียวกันนะคะ ไปที่ปุ่ม Insert Merge Field นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเป็นรายชื่อนักศึกษาให้เราคลิกชื่อนักศึกษา 1 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น field ชื่อนักศึกษามาเรียบร้อย ต่อไปสำนักวิชาทำเช่นเดียวกันนะคะ เลือกเป็นสำนักวิชา ต่อไปนะคะ สาขาวิชาเช่นเดียวกัน เลือกเป็นสาขาวิชานะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ การกำหนด field ให้กับจดหมายนะคะ ในไฟล์ของ main เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าอยากจะดูข้อมูลตัวจริงนะคะ ข้อมูลตัวจริงของจดหมายนะคะ เราไปที่แท็บ Mailing นะคะ จากนั้นให้เราเลือก Preview Result นะคะ เลือก Preview Result 1 ครั้งนะคะทีนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวจริงของจดหมายเรียบร้อยนะคะ ที่มันจะนำข้อมูลของ Data แต่ละแถวนะคะ มาใส่ในจดหมายเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นแถวแรกนะคะ แถวแรกต่อไปจะดูข้อมูลคนต่อไปนะคะ ให้เราไปคลิกที่คลิกปุ่ม Next Record นะคะ 1 ครั้ง คลิกไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นข้อมูลคนถัดไปนะคะ ทั้งเอกสารเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งในการสร้างจดหมายเวียนนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากจะปริ้นออกมานะคะ ตามจำนวนของจดหมายนะคะ ให้เราไปที่ปุ่ม Finish and Merge นะคะ จากนั้นให้เราเลือก Edit Individual Document นะคะ เพื่อจะทำการโชว์หรือว่าแสดงจดหมายเวียนทั้งหมดนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นจะปรากฏหน้าจอนี้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้ากด All นะคะ จะเป็นการปรากฏจดหมายเวียนทั้งหมดนะคะ ตามรายชื่อที่อยู่ในไฟล์ของ Data นะคะ ส่วน Current Record นะคะ จะปรากฏเฉพาะที่ปรากฏอยู่ปัจจุบันนะคะ จะปรากฏเฉพาะที่ปรากฏอยู่ปัจจุบันนะคะ เพียงหน้าเดียวนะคะ หรือว่าเราสามารถกรอกตัวเลขลงไปได้นะคะ ว่าอยากจะให้ปรากฏคนที่เท่าไหร่ถึงคนที่เท่าไหร่นะคะ From ให้ใส่คนเริ่มต้นนะคะ ถึงคนที่เท่าไหร่ให้ใส่ลงในช่อง to นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในที่นี้สมมุติว่าคลิก all ไปนะคะ อยากดูทั้งหมดของจดหมายนะคะ อยากดูทุกคนเลยนะคะ ให้เราคลิก all จากนั้นโอเคนะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะปรากฏจดหมายเวียนของทุกๆคนนะคะ เพื่อจะทำการสามารถปริ้นได้หรือว่าส่งจดหมายได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างจดหมายเวียนนะคะ